มองกล้องอะ
ผมพี่
ว่ากล้องมองเราอยู่หรือเปล่า
ไม่ต้องแอบหรอกพี่
เป็น
เออเมื่อตอน
ไม่ต้องแอบหรอกพี่
ต้องมา
ไม่ต้องแอบคือมองก็มองพี่ไม่ต้อง
มองแล้วเหรอ
เฮ้ยดาว
อย่าทำให้เขารู้ว่าเราแอบพี่ คือเวลาพี่จะมองเว้ย
เฮ้ยดาวเต็มเลยดาวเต็มเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดาวเต็มเลย
เนี่ย มองเลย
เฮ้ยรู้แล้วคือที่ดาวเต็มฟ้าเว้ย
เป็นผมก็เป็นตอนแต่ตอนแรกไม่เป็นนะเลยพี่ตอนเข้ามาวันแรกๆไม่เป็นแต่พอมาตอนเนี้ยมันเป็น
เออไม่เป็นเว้ยวิ่งอยู่ เป็นไร
ดาวเต็มเลย
ไม่ติดมองกล้อง
ตอนอยู่ในห้องน้ำนะไป
อ่ะอย่าดมอย่าดม
จริงๆมันแบบ
หายแล้วหายแล้ว
มองอยู่ปะ
หายแล้วหายแล้ว
สิวพี่ใกล้แตกอะ
ตรงนี้ใช่ปะ
หายแล้วหายแล้ว
พอล้างหน้า
สิวแบบ ขอบีบนะ
ล้างหน้า
ยังอีกวันหนึ่ง
เขาเป็นอย่างเงี้ย
ผมว่าตอนคืนแตก
เคยดู เคยดาวขึ้นไหม
มันเป่งเกินแล้วพี่
จริงเหรอ
พี่ลองดูเลยตอนนี้
เห็นแล้ว
พี่ เคยดูดาวขึ้นป่ะ
เคยหมายถึงว่าเคยเห็นการ์ตูนแต่ไม่เคยเป็น
พี่เคยเป็นดาวขึ้นป่ะเออแบบในการ์ตูนอ่ะแล้วมันเป็นดาวอย่างเงี้ย
เคย
เห็นเลยเหรอมันเป็นงั้นเลยเหรอพี่
จริงๆมันเป็นดาวเต็มไปหมดเลย
no ไม่ได้เห็นว่าเป็นเส้นเว้ยแต่เห็นว่าเป็นแบบยิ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 บ
เออ
เป็นแบบยิบยิบ
ดาวเหมือน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
แล้วเป็นบ่อยมาก
ดวงว้าวเลยมันจะเป็นยิบยิบยิบ
ไม่เคย
เช้าเช้านะออกไปออกกำลังกายก้มแล้วก็เงยอย่างเงี้ย
ใช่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 
ไม่เคยเป็นอ่ะไม่เคยเป็นอ่ะ
พื้นสีดาวเต็มฟ้า
มันเป็นเหมือนแบบหิ่งห้อยอ่ะ
เออแล้วมันจะเป็นเหมือนดาวข้างบนเลยอ่ะเป็นสีขาวแบบปั๊บปั๊บ
เออวิ่ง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 เลย
พี่เคยทำท่านี้เวลาที่คุณจะได้ให้เวฟหน้า
ปั๊บปั๊บ
ไม่ทำ
เอออย่างนั้นก็เคยเป็น
เหมือนหน้าเวฟคือหน้าตรงอะแต่ในใจฟิวฟิวฟิว
จริงๆแล้ว
เฮ้ยไม่เคยเป็นเกิดมาไม่เคยเป็นเลยอ่ะ
การสั่นไม่ได้ isolation ได้แต่มึนหัว
ดีนะที่ไม่เคยเป็นอ่ะ
มันคือจะหน้ามืดหรือว่าอะไรวะ
เพราะเป็นแล้วมันคือจะหน้ามืดไง
ใกล้หน้ามืด
มันเมินก็เมื่อกี้
นิดนึงคือมันไม่ถึงขนาดกับว่ายืนไม่อยู่แล้วเห็นดาวนะเว้ยแต่คือ
คือแบบตามันโฟกัสอะไรไม่ได้มันจะเห็นอะ
เนี่ยมันจะแบบ
มันจะวิ่ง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 แต่ว่า
ตามันจะโฟกัสแบบ
แต่ถ้าไปอีกนานจะเป็น
แต่มันไม่ได้เวียนหัวมาก
อารมณ์มันจะประมาณ
ลมปะ
ไม่ไม่ไม่นิดเดียว
นี้ เนี้ยคือไม่ได้แบบ
เราจะคุมอยู่เราคุมอยู่แต่หัวอย่างนั้น
ใช่คุมอยู่
แต่ตามยังไม่โฟกัสเราจะเห็นได้แบบแสง
เป็นเพราะว่าอะไรอ่ะแบบ
ไม่รู้
ไม่รู้นะ
เยอะ
มีอยู่
เป็น
เป็นร้อยเลย
ช่วงหนึ่งเป็นใช่
น้ำไม่แข็งแรง
เป็นร้อยเลย
เป็นร้อยดวง
เป็นร้อยดวง
บ้าหรือเปล่า
ยิบยับเลยยิบเลยยับเลยจ้ะ
น้ำไม่แข็งแรง คือมันไม่ถี่ขนาดนั้นพี่นะ
เฮ้ยไม่ดีอะไรเลย
แต่ต้องหยุด
ใช่ก็วันสับวันสับมัน
2 วัน 3 วันครั้ง
วันสมัน
ใช่สินะ ถึงว่า
คิว2-3 วันครั้งว่ะ
<laughs> เป็นไร
2 2 3 minutes
จริงเหรอ
เฮ้ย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 
เวลาเป็นครับ
เป็นดาวดูเป็นดาวอ๋อ
เออ บางทีแบบ ควบคุมตัวเองได้
คิวเป็นบ่อยเลยเหรอ
ไม่เป็นบ่อยแต่มาอยู่ที่เนี่ยเป็นมา2 ครั้ง
ไปอาบน้ำกันเถอะ
ตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยเป็นมา2 ครั้งอะไม่รู้เรื่อง
อย่างคิวเหรอมันจะไม่รู้อะไร
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ คิวช่วยหยุดกินหนั
รองเท้าน่ารักดี
งไส้กรอกไหมหรือไง
พี่แล้วมันเอารอหนังมาเลย
เดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย เจ็บเปล่า
แหมเอ็ม พอเอ็มหัวเราะเนี่ยดูไม่เชื่อแล้วว่า21 ปี
เจ็บเปล่า เฮ้ยคือฟันอะเฉาะเข่านะเว้ย เฮ้ยโอเคปะ เฮ้ยเจ็บเข่า เฮ้ยโอเคปะ
เอ็มได้กินเลือด
ได้กลิ่นเลือดปะ ทำไมมันร้อนแล้วสนุกมากไหมตอนนั้นไม่ได้กลิ่นเลือดจริงๆ โอ๊ยเจ็บหัว
แบบตรงไหนพี่ตรงไหน
ไหน
เห็นดาวแล้วเห็นดาว
จริงเหรอ
ไม่อยาก โอ๊ยน้ำ
โอ๊ยเจ็บอ่ะทำไมอ่ะ
ยกเข่ามาทำไมล่ะ
ฮะ
เจ็บมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่ใช่ให้พี่ภูมิดูพี่ภูมิพี่
ไปอาบน้ำกัน
เร็ว
ภูมิพี่ภูมิ
ไปอาบน้ำกัน
เฮ้ย
อุบ้าคิว
เอมยังไม่เชื่อแล้วว่าเอม21อ่ะ
อะไร
ตั้งแต่หัวเราะเลย
ไม่ใช่คือมันอุบาทป้าถามจริงคือมัน
คิดทุกคนในเกมคิวรู้ว่ามันไม่ใช่แน่นอนที่มา ต้องมีอะไรเยอะกว่านั้น
คือล่ะทำอะไร
นี่ของใครเอาตอบแค่นี้ก่อน
ของเขาไงทานนี่ไง คือไม่มีอะไร
พูดมา เนี่ยโหเหมือนปากแตกเลยนะ
ไม่มีอะไรที่ทานนอกจากยาหมองเรา รู้สึกเหมือนมันทำให้เจ็บขึ้นเนี่ย
มันทำแสบหน้าแสบแสบตา
เร็วทากันเอ้ยไม่ใช่อาบน้
ที่มันควรจะทาแล้วมันแบบ
เรานะ
ำทากัน
มันควรจะหาย
อาบน้ำกัน
มันควรจะดีขึ้นหน่อย นี่คือมันแบบ